วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 173 นะคะพี่ๆเป็นวันศุกร์นะ ช่วงเช้านะคะ หนูมีเดินทางนะ ออกจากบ้านแต่เช้านะ เนื่องจากเหมาพระนะคะ วันศุกร์นะ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทร 0954678770 นะคะ ID ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดินทางไปเหมาพระดูพระกันเสร็จกับคุณเพชรนะ แล้วก็กลับมาอีกทีก็ น่าจะประมาณสายๆนะ แล้วก็เดินทางไปงานขาวดำญาติคุณเพชรต่อนะคะ ก็ อาจจะติดต่อได้ยากนิดนึง แต่หนูมั่นใจว่าได้แหละ เพราะหนูไม่ได้เป็นคนขับนะ หนูนั่งนะคะ ติดต่อได้นะ คือแจ้งไว้เฉยๆว่ามีเดินทางนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนแบบ โทรแล้วน้องยุ้ยยังไม่ได้สะดวกรับนะ แต่หนูได้ยินนะคะ เพราะเป็นงานขาวดำนะ นี่พระวันนี้นะ เป็นพระเอาอย่างนี้ละกันวันนี้นะ หนูเซลทุกรายการ บอกเลยว่าเซลทุกรายการนะ เอาราคาแบบเบานะ ขอคนพร้อมโอนนะคะ แล้วก็ขอคน ไม่ต่อนะคะ ราคานี้หนูไม่ต่อแล้ว เพราะว่าขายขาดทุนนะ ถ้าขายขาดทุนคือพูดง่ายๆหนูเอาไปถั่วๆกันนะคะ กับพระก่อนหน้านี้นะ ก็ถ้าชอบก็ซื้อนะพี่นะ ถูกใจก็ซื้อ ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะ ไม่มีต่อรอง แล้วก็ไม่มีขอรูปนะคะ เพราะว่าเดินทางนะ ต้องแจ้งตรงนี้เลย สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ มีเฉพาะ โอนเงินนะคะ เก็บปลายทางไม่มีนะ แล้วก็ ถ้าลูกค้าเดิมก็จะรู้กันกติกากันอยู่แล้วนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะสำหรับคนที่โอนนะคะ รายการแรกนะ หนูจัดไปที่ เอาเบาๆเลยนะ เอา600นะ เอา600ถัดมาเป็นรายการที่2นะคะ เอาอย่างนี้ขายแบบ เขาเหมามานะ เอา500พอนะคะ พระอะไรหนูก็ ขึ้นว่าหลวงพ่อแก้วนะ แต่สวยนะ เผื่อจะเป็นสายบ้านใครนะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโลนะ เอา500นะจ๊ะ พระจัดส่งแล้วทุกรายการนะ ใครที่ปิดพระไว้นะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้รับของก็โทรเข้ามาแจ้งหนูนะคะ หรือว่าทักไลน์กันเข้ามานะคะ ถัดมาเป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ โอ้โห เหรียญหลวงพ่อเกษมนะ นี่ผิววิ้งแบบนี้เลยนะ บอกเลย วิ้งวิ้งวิ้ง เอา700พอนะพี่นะรายการนี้นะคะนี่ วันนี้ขายพระ นานๆนะคะหนูก็จัดโปรสักทีนึงนะคะก็อย่างที่เรียนตามตรงว่าก็ถัวกันกับพระที่เราเคยเหมามานะ อันนี้ก็ได้ค่าน้ำมันอีกสักหน่อยนะถ้าขายได้นะ ขายได้ก็ขายได้ขายไม่ได้หนูก็ไม่ได้ซีเรียสนะสำหรับ EP นี้ก็อย่างที่บอกว่าถัวกัน กับพระที่เคยเหมามานะคะ อันนี้เอา500พอพี่อ่ะ ไม่เหตุสวนนะคะไม่เหตุสวน ถัดมาเป็นรายการหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะ กรอบโบราณแบบนี้นะคะกรอบโบราณแบบนี้เอาเท่าไหร่ดีหลวงพ่อกัน700นะคะ งดต่อนะคะ EP นี้นะเพราะว่าอย่างที่หนูบอกนะหนูขายเอาทุนคืนนะแล้วก็ ค่าน้ำมันในการเดินทางเหมาพระรอดต่อไปนะเดี๋ยวหนูไปโซนนู้นนะคะเดี๋ยวหนูถ้าเจอพระสายแถวจะไปปลายทางคือแถวลพบุรีนะคะถ้าหนูเจอพระโซนนู้นนะ หนูก็จะเหมามาด้วยนะเผื่อเจอพระสาย บ้านเรานะคะอย่างพวกหลวงพ่อเงินอะไรเงี้ย บางทีถ้าหนูไปเจอพวก ตามบ้านก็จะมีไปเหมาพระที่ลพบุรีด้วยนะคะ อันนี้ หนูนึกชื่อพระไม่ออก น่าจะพุทธโสธรหรือเปล่านะถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ ถ้าให้ชื่อข้อมูลผิดต้องขออภัยนะคะนี่แต่พระสึกแล้วนะรายการนี้นะ เอา800พอนะคะเอา800นะ <laughs> งดต่อแล้วนะคะเพราะว่าขายถูกมาก ถัดมานี่น่าจะเป็นหลวงพ่อสีนะคะน่าจะเป็นหลวงพ่อสีนะ เอา500พอพี่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณนะรุ่นพิเศษ เหรียญปี18นะคะ2518นะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะหนูอาจจะ บอกชื่อพระผิดก็ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครจะปิดองค์นี้ก็แจ้งหนูมาว่าด้านหลังเป็นพญานาคนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณนะบอกงี้นะ เอา500นะคะพี่ หลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะ ปู่ทวดผ่าปากนะ ด้านหลังเป็นปู่ทิมนะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่นะเอา550แล้วกันนะคะ550นะ เดี๋ยววันนี้นะคะสายๆนะ เดินทางไปเหมาพระแต่เช้าแล้วก็พรุ่งนี้นะเจอกันนะคะวันเสาร์อาทิตย์เจอกัน6 โมงเช้านะคะหนูจะลงคลิปทุก6 โมงเช้านะคะพี่นะรอพระได้เลยนะ ตื่นมารอพระได้เลยนะเดี๋ยวหนูจะ เอาพระ สวยๆมาให้พี่ๆรับชมนะคะไปหลายบ้านนะ อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ เอา500พอ ฝากช่องน้องยุ้ยพระบ้านไว้ด้วยนะคะชื่อว่าช่องยุ้ยพระบ้านนะคะยุ้ยพระบ้าน แต่ว่าถ้าหนูจะไลฟ์ก็คงจะเป็น ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพระหน้าเดียวกันนะคะเพราะว่าหนูยังได้พระมาไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเยอะก็สามารถไปช่องนู้นได้นะคะอันนี้เป็นสิงงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงงาแกะพ่อเดิมนะเอา 1,000 พอพี่ ใครชอบสิงตัวนี้นะคะเอา 1,000 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นงาแกะเช่นเดียวกันนะโหแต่อันนี้งาแบบงาช่ำๆเลยนะ สำหรับใครที่ชอบงานะพี่นะ 1,500 นะคะรายการนี้เอา 1,500 นะ สิงงาแกะช่ำๆเลยนะนี่ โอ้สวยมากๆนะรายการนี้เอา 1,500 พอนะคะราคาบางๆนะ ถัดมาเป็นเหรียญนะเอา550เท่ากันนะ จะขาย600ก็เหรียญแรกขาย550ไปแล้วนะ ขออนุญาตขยับไฟ ถัดมาโอ้โห หลวงปู่โต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะปี11นะเอา700นะคะพี่นะ บอกเลยว่าพระงดงามนะพี่นะดูใบหน้าหลวงพ่อท่านนี่ ว่า700นะโอ้โหแล้วตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยนะ อันนี้ให้สำหรับแบบพี่ๆ FC เลยนะ ทั้งลูกค้าใหม่ทั้งลูกค้าเก่านะถือว่าเป็น เขาเรียกอะไร เป็นสัมมนาคุณของเดือนพฤศจิกาแล้วกันนะคะของเดือนพฤศจิกาแล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่เป็นลูกค้าตัวยงนะซื้อหนูตลอดนะ สิ้นปีเดี๋ยวหนูมีของขวัญให้นะคะ อันนี้นะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะเหรียญอาจารย์ฟั่นนะเหรียญแบบนี้หนูก็ไม่เคยเจอนะ ส่วนมากจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะอันนี้รุ่นนี้นะอาจารย์ฟั่นมาพร้อมเลี่ยมกรอบโบราณเลยนะ เอา700พอพี่เอาขายง่ายขายไวนะคะเอา700นะ นี่แม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะ โอ้โหด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะแม่ชีบุญเรือน เอา700เอา600ดีกว่าอ่ะอยากขายนะ600เอาขายเลย ถัดมารายการนี้นะเป็นล็อกเก็ตนะคะหลวงปู่ทีมวัดละหารไร่นะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อท่านนะเอาเท่าไหร่ดี พร้อมกล่องแบบนี้นะคะ เอา900อ่ะพี่อ่ะ นี่ด้านหลังเป็นคุดนะคะด้านหลังเป็นคุดนะ กรอบเดี๋ยวหนูขอดูอีกทีนะไม่แน่ใจว่าใช่กรอบเงินหรือเปล่าไม่กล้าฟันธงนะคะ เอา900พอราคาบางๆเลยนะพี่นะ เลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้เลยนะพี่นะ นอนกล่องเอา900แม่ชีบุญเรือนอ้าวรูปถ่ายแม่ชีบุญเรือนใครศรัทธาแม่ชีนะ นี่ด้านหลังนะด้านหลังเป็นเหรียญนะคะเหรียญแม่ชีนะคะด้านหน้าเป็นรูปถ่ายแม่ชีนะเอา600นะคะพี่นะเท่ากับซื้อพระองค์ละ200กว่าบาทนะเพราะมีค่าจัดส่งด้วยนะคะ ค่ากล่องค่าอะไรแล้วอันนี้โคตรถูกนะ600ได้2เหรียญนะพี่นะ2รายการนะ เอาจริงๆถ้าหนูขายไม่ได้นะหนูเก็บ หนูพูดงี้แล้วกันเพราะหนูศรัทธาแม่ชีเหมือนกัน รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เอา 1,000 นะ 1,000 มีทั้งหมด4องค์นะคะอันนี้เป็นองค์ที่1นะ แจ้งมาเลยนะคะนี่จริงๆนะองค์นี้หนูขายได้ราคามากกว่านี้อยู่แล้วนี่ หนูตีเหมาไปเลย เอา 1,000 พอ จริงองค์นี้นะหนูว่าหนูขายได้มากกว่านี้ แต่เอาแค่1,000 เดียวค่ะต่ำกว่าทุนแล้วนะ เพราะว่าตั้งใจจะลดเป็นราคาเดียวกัน 1,000 นี่องค์ที่1เดี๋ยวตอนสุดท้ายให้เทียบที่ดูนี่องค์ที่2นะคะองค์ที่2นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ รายการนี้เป็นองค์ที่2นะคะ ถัดมาเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นองค์ที่3นะ ตอนแรกหนูจะเอาองค์ละ 1,200 นะ 2 องค์ 2,000 นะ พูดจริงๆ ตัดไปเลย เพราะเราบอกแล้วว่าเราจะตัดเซลล์นะ โอ้โห สวยทุกองค์นะคะ สวยทุกองค์ อันนี้องค์ที่3นะ ไม่ลดแล้วนะคะ ราคานี้ไม่ต้องต่อนะ ทุกรายการในนี้แจ้งเลย ไม่มีลดนะคะ นี่เป็นองค์ที่4นะคะ พระสวยทุกรายการหนูยืนยัน เราเทียบกันให้ดูเลย 1 2 3 4 ถ้าพระเหมือนกันนะพี่สังเกตนะ หนูจะชอบเทียบ เผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้นะ หรือใครจะตัดสินใจรับ2องค์นะ ก็ไม่ลดนะคะ จะให้หนู2องค์ 2,000 ก็ได้นะ องค์เดียว 1,200 ได้นะคะ แต่ว่า 1 2 3 4 นะ ใครชอบรูปไหนนะ แคปนะคะ แคปกันเอาเองนะคะ แล้วแจ้งหนูมานะ 1 2 3 4 พระลีลาเม็ดขนุนนะคะ เอาขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอประทานอภัย เอา 1,500 นะพี่นะ เอา 1,400 อ่ะ 1,400 รายการนี้นะคะ 1,400 นะ โอ้โห ดู ทั้งมันทั้งเงานะพี่นะ โห ผิวนี่คือโคตรจัดนะ 1,400 นะคะพี่นะ สวยงามนะ ถัดมาอันนี้เป็นขุนแผนนะคะ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่ง สักครู่นะคะ หนูหาข้อมูลไว้ ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งนะคะ วัดคลองมาดัน เนื้อผิวนะ มันจัดเลยนะพี่นะนี่ โอ้โห บอกเลยว่าผิวโคตรสวยนะ เอา 1,200 นะคะ รายการนี้นะ 1,200 นะคะสำหรับรายการนี้ ผิวคือแห้งนะพี่นะ แล้วก็มันด้วยนะ ผิวนี้โคตรฉ่ำ แห้งนี่หมายถึงว่าเนื้อดินแห้งนะ แต่ความมันนี่คือฉ่ำวาวมากนะ ถ้าเป็นผู้หญิงหนูก็จะแซวว่าโหใช้ครีมอะไรหน้าใสใสใสวิ่งวิ่ง <laughs> ถัดมานะคะ หลวงพ่อปานขี่ปลานะ หลวงพ่อปานขี่ปลา เอา 450 อ่ะ ขายราคาเบาๆนะคะ 450 ปุโตะนะคะ จัมโบ้ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ จัมโบ้นะ 500 ไปเลยจ้า ใครสาวกหลวงปู่โต๊ะนะ บอกเลยว่าเนื้อนี่ค่ะ ดูหน้าแข้งนะ ดูผิวนะ ฉ่ำๆไปเลยนะพี่นะ โอ้โห ดู ความอวบอิ่มของหน้าแข้งนะ ท้องนะ โอ้โห แสดงถึงความมั่งคั่งนะคะ อุดมสมบูรณ์นะ ลายนิ้วมือก็เป็นลายเส้นนะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เอา 500นะ จะเอา 1,500 แล้วเห็นไหมคะ ขึ้น1แล้วนะเมื่อกี้นะ เอา 500 พอนะคะ แล้วก็รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะ ต้องบอกว่าตรงข้างล่างเนี่ยเป็นตูดเลี่ยมทองแท้นะ เจ้าของพระก็ให้หนูถ่ายรูปมานะ ถ่ายรูปใบ เขาเรียกอะไร ใบรับประกันว่ามีทองเท่าไหร่วันนั้นหนูดูนะ ทองประมาณ 95-96% นะคะ รายการนี้เป็นทองคำแท้นะ ด้านล่างเนี่ยนะคะ เจ้าของเขาให้หนูถ่ายรูปมาเหมือนกันนะ หนูมีโทรศัพท์2เครื่อง หนูหาไม่เจอบอกจริง หรืออาจจะอยู่ในเครื่องที่หนูไลฟ์อยู่ก็ได้นะ หรืออยู่ในเครื่องที่ทำงานหนูหาไม่เจอ อันนี้แจ้งตรงนี้ว่าเป็นก้นเนี่ยเป็นทองคำแท้นะคะ แล้วก็ตีตามาด้วยนะคะ ตีน่าจะเป็นตี ตาวัดนะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไร อันนี้หนูไม่แน่ใจนะ พี่ๆอาจจะทราบหรือหนูไม่ทราบนะ ตรงนี้เป็นทองคำแท้นะพี่นะ ก้นทองคำแท้นะคะ กิ่งหลวงปู่โต๊ะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ เอาจริงองค์นี้นะ ราคาสูงนะหนูบอกเลยว่าราคาสูงมากนะ แต่เดี๋ยวหนูขายขาดทุนนะ เพราะอย่างที่บอกว่าคือก็ถัวกันไปแล้วนะคะ ถัวกันไปแล้วนะแล้วก็อยากได้ค่าน้ำมันนะ พระเราเอาไว้เราก็นอนอยู่ที่บ้านเรานะคะ แต่จริงๆถ้าเราออกมาขายนะนานๆไปก็มีราคานะ นี่ พระกิ่งรายการนี้นะคะ งานทำบุญอายุ 83 ปีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปี 22 นะพี่นะ นี่นอนกล่องแบบนี้เลยนะ ปี 22 นะ กำลังคิดติ๊กตอกติ๊กตอกเอาเท่าไหร่ดีนะ เอา 1,600 แล้วกันค่ะ ปิดเลยเห็นไหมปิดนี่คือปิดการขายแล้วนะ ปิดการขายอ่ะเปิดก่อนให้ลูกค้าชม พอขายถูกแล้วนะ ก็คือแบบตัดใจแล้วปิดนี่คือตัดใจเอา 1,600 พอนะคะ พี่ๆนะ รายการสุดท้ายนะทุกรายการขอบคุณพร้อมโอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆ ราคาเบาๆจากน้องยุ้ยนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมเดี๋ยวหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเบอร์โทร 0954678770 นะคะดีไลน์ก็เช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจช่องหนูด้วยนะคะ แล้วก็ ทักทายกันเข้ามานะคะ อุดหนุนก็ได้ไม่อุดหนุนก็ได้ก็แวะกันทักทายกันเข้ามานะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ